สวัสดีครับพบกันแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมา หาสามสาวดาวซิ่งนะครับวันนี้นะครับสามสาวดาวซิ่งอยู่นี่นะครับนี่นะครับผม นี่นะครับ น้องๆนะครับน้องๆนะครับมีโอกาสนะครับมา กินผลไม้นะครับมากินหญ้านะครับกับสามสาวดาวซิ่งวันนี้นะครับเนาะ ก็มาเจอนะครับมาเจอคุณยายบัวลอยนะครับน้องลักกี้มาเจอคุณยายบัวลอยนะครับ ก็เข้ามาอยู่ด้วยกันเลยนะครับ <laughs> ลักกี้ไม่ได้ผูกไว้ปล่อยเลยนะครับปล่อยไว้นะครับเพราะว่าคุณยายบัวลอยนี่ก็จะ ติดกับลักกี้อยู่แล้วนะครับก็เมื่อก่อนก็เคยอยู่ด้วยกันครับ เพิ่งมาเจอกันนะครับเพิ่งมาเจอกันนะครับนี่นะครับ คุณยายก็แต่งตัวซะสวยเลยนะครับคุณยายมีมงกุฎด้วยเนาะวันนี้นะครับผม ลักกี้ก็ห่วงยางรถนะครับ แล้วก็นู่นนะครับมีตัวน้อยนอนอยู่นู่นนะครับหนูตัวน้อยนะครับเนาะ นู่นนะครับน้องตัวน้อยนะครับ นอนอยู่นู่นเลยนะครับนู่นนะครับ กำลังนอนน้องนำเพชรนะครับนู่นนะครับนอนแล้วนะครับตอนเที่ยงวันนี้นะครับ นอนเที่ยงนะครับช้างเด็กก็จะนอนตอน กลางวันนะครับเหมือนช้างใหญ่นะครับช้างใหญ่บางเชือกก็นอนเหมือนกันนะครับเนาะ โน่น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  นี่เพื่อนๆนะครับมาเจอเพื่อนๆเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ครับเนาะก็มีเพื่อนๆมาทักทายกับน้องลักกี้นะครับแต่ลักกี้ไม่ไปทักทายกับเพื่อนอื่นเลยนะครับเนาะก็อยู่กับคุณยายนะครับ <laughs> ติดอะไรกับคุณยายเนาะ ดูคุณยายนะครับกับลักกี้นะครับหยอกล้อกันนะครับ มาเจอกันนะครับนานแล้วเนาะบอกว่ายังไม่เคยเจอกันเลยนะครับกับ ลักกี้กับคุณยายบัวลอยนะครับ แต่ลักกี้ยังไม่เห็นตัวน้อยนะครับเพราะว่าตัวน้อยอยู่นู้นนะครับนอนหลับอยู่นะครับตัวน้อยของเรานะครับนู่นนะครับนอนหลับอยู่กับ น้านะครับเพราะว่าคุณแม่ก็อยู่นี่เนาะคุณแม่ละอองดาวนะครับอนนท์กับน้องน้ำเพชรนะครับครับผม ตัวน้อยนะครับนอนหลับเลยนะครับมาดูตัวน้อยนอนหลับนะครับลักกี้เห็นจะเข้าไปหาหรือเปล่านะครับแต่เข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าขังกรงไว้นะครับเนาะ ก็อยู่กับคุณยายแล้วกันนะครับลักกี้นะครับ นี่นะครับมากินหญ้านะครับมากินหญ้าครับ เพื่อนๆเนาะวันนี้นะครับก็มีหญ้านะครับมีหญ้าใบข้าวเลยเนาะ ก็เปลี่ยนอาหารมากนะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาหาเพื่อนๆบ้างนะครับลักกี้วันนี้นะครับผมเนาะ วันนี้ไม่ได้ไปป่านะครับมาอยู่ในป่าเนาะวันนี้นะครับผมก็เข้ามาหาเพื่อนๆนะครับอยู่ที่นี่นะครับ เจอคุณยายนะครับเจอคุณยายนะครับลักกี้นะครับอ้าวเป็นยังไงคุณยายเป็นยังไงนะครับจะเล่นยางรถกับคุณลักกี้หรือเปล่านะครับทักทายกันนะครับทักทายกันนะครับเนาะ ก็มีหลายเชือกนะครับมีหลายเชือกนะครับที่มากินหญ้านะครับ ที่บ้านของสามสาวดาวซิ่งเนาะวันนี้นะครับผมเนาะ ก็พาลักกี้มากินหญ้าแล้วก็กินผลไม้กับ เขาด้วยนะครับจะได้ทักทายกับเพื่อนๆด้วยนะครับจะรู้จักกับเพื่อนๆเยอะๆนะครับเนาะ ก็ไม่ได้ไปป่านะครับ ปกติพ่อควานก็จะพาน้องไป อยู่ใต้ร่มไม้เนาะ วันนี้ก็พามากินหญ้ากับ เพื่อนด้วยนะครับ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่แล้วกันนะครับเนาะคุณยายนะครับเนาะ เพื่อนรุ่นพี่แล้วกันนะครับ <laughs> คุณยายน่าจะเป็นรุ่นแม่ของลักกี้เลยนะครับ เป็นรุ่นแม่เลยนะครับเนาะ ก็จะอายุมากกว่าลักกี้เยอะนะครับลักกี้นะครับแล้วก็ติดกันนะครับเนาะ ก็เหมือนกับแม่กับลูกนะครับที่คิดถึงกันแบบนี้นะครับเนาะ คุณยายก็น่าจะอายุเยอะแล้วนะครับผม แต่ว่าตัวเล็กกว่าลักกี้เลยนะครับ คุณยายวันนี้แต่งตัวสวยๆเลยนะครับ คุณยาย บัวลอยนะครับเนาะ เจ้าตัวเล็กตัวน้อยนู่นนะครับนอนยังไม่ตื่นเลยนะครับนู่นนะครับ <laughs> ลักกี้ยังไม่เห็นเจ้าตัวเล็กเลยนะครับเนาะยังไม่ได้เข้าไปทักทายเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างในนะครับ เข้าไปไม่ได้เนาะ ก็พื้นที่เข้าไปห้องไม่ได้นะครับ ก็3เชือกและอยู่ข้างในนู่นนะครับ ก็อยู่กับคุณยายแล้วกันนะครับมาปล่อยไว้เลยนะครับ ปล่อยไว้เลยนะครับเราไม่ได้ผูกนะครับลักกี้นะครับไม่ต้องผูกก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะเขามียางรถอยู่ด้วยแล้วกันนะครับเนาะ ก็เข้าใกล้ได้ทุกเชือกนะครับลักกี้นะครับ เข้าไปก็ หาเชือกไหนก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณกว้างอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับเนาะ ก็ไม่ร้อนนะตรงนี้ เข้ามาทักทายเพื่อนๆหน่อยนะครับ ทุกๆวันก็เดินเล่นนะครับ เจอเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับที่นะครับ แต่วันนี้ก็เข้ามาหาเพื่อนๆเยอะๆเลยนะครับ วันนี้ครับเนาะ เพื่อนเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้ ก็มากินหญ้านะครับกินหญ้ากับเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ครับผมเนาะ เดี๋ยวก็คงได้เดินกลับ พร้อมคุณยายหรือเปล่าล่ะครับลักกี้ <laughs> จะคงค่ำๆนะครับ เดี๋ยวคงอีกสักพักพักวันก็จะพาน้องนะครับ กลับไปที่พักนะครับกลับไปที่พักของน้องนะครับ วันนี้ก็มา ร่วมกินหญ้ากับเพื่อนๆนะครับร่วมกินหญ้ากับเพื่อนๆนะครับเนาะ อ๋อคุณยายนะครับทักทายนะครับ ทายหน่อยนะครับทักทายเพื่อนๆหน่อยคุณยายนะครับ ทักทายน้องลักกี้นะครับ คุณยาย เหมือนจะหลับหรือเปล่านะครับ คุณยายทำท่าจะหลับแล้วตอนนี้นะครับ ง่วงแล้วนะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็ห้าวเหลือเกินเนาะเมื่อกี้นะครับเจอ ลักกี้ครั้งแรกคุณยายก็ห้าวนะครับคิดถึงนะครับคิดถึงครับเหมือนแม่กับลูกแบบนี้นะครับเนาะ ก็เคยอยู่ด้วยกันนะครับเคยอยู่ด้วยกันนะครับเนาะ อันนี้ก็เจอเพื่อนๆเยอะเลยนะครับลักกี้เนาะ มาทักทายเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มีหญ้าให้กินด้วยเนาะวันนี้นะครับผม เป็นไงลักกี้ยืดยืนนิ่งเลยยืนนี่นะครับ รอรถก็ไม่ห่างไกลอยู่แล้วนะครับ <laughs> กลัวคุณยายแย่งกลัวคุณยายแย่งนะครับ คุณยายไม่เล่นนะครับลักกี้นะครับ คุณยายไม่เล่นนะครับเนาะ คุณยายเล่นไม่เป็นนะครับยางรถ <laughs> มันจะเอายางรถมาไว้ ข้างกายตลอดนะครับนะครับกลัวหายนะครับกลัวหายเนาะ ก็ยืนเฝ้าเลยนะครับไม่ต้องผูกโซ่ก็ได้นะครับลักกี้นะครับเนาะปล่อยไว้เลยนะครับไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับมียางรถอยู่ด้วยนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆคุณยายก็ไม่ไปไหนนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับก็เข้ากันได้ดีนะครับคุณยายบัวลอยกับลักกี้นะครับก็เคยอยู่ด้วยกันครับ เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ20 ปีที่เราห่างกันไปนะครับที่เคยเลี้ยงด้วยกันเมื่อก่อนก็จะเป็นการปล่อยเนาะ ปล่อยแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับปล่อยเลี้ยง ตามทุ่งนานะครับตามป่าแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่มี ที่จะเลี้ยงแล้วนะครับเพราะว่าที่เคยเลี้ยงช้างแต่ก่อนนะครับก็ตอนนี้เขาก็ ทำเป็นสวนนะครับยูคาหมดแล้วนะครับปลูกหมดแล้วครับอย่างที่เราเลี้ยงเมื่อก่อนก็จะเป็นเลี้ยงที่แม่น้ำมูลแม่น้ำชีแบบนี้นะครับเนาะก็ปล่อยเป็นฝูงนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีที่เลี้ยงนะครับต้องหาปลูกหญ้าให้ช้างกินเองแล้วแบบนี้นะครับเมื่อก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับเมื่อก่อนก็จะปล่อยกินแบบ ธรรมชาติเพราะว่าอุดมสมบูรณ์ดีมากเลยนะครับเมื่อก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็ต้องเลี้ยงด้วยหญ้าที่เราปลูกนะก็ซื้อมาให้น้องกินด้วยนะครับเนาะเพราะว่ากินไม่พออยู่แล้วนะกินไม่พอนะครับวันหนึ่งก็กินเยอะเนาะ นู่นนะครับ เอาเพื่อนๆเป็นอะไรนู่น หยอกล้อกันใหญ่เลยนะครับ ก็มีหลายเชือกนะครับมีหลายเชือกอยู่ตรงนี้นะครับก็วันนี้ก็น่าจะ7เชือกเนาะวันนี้นะครับ7เชือกนะครับเนาะ มากินหญ้านะครับ ที่บ้านสามสาวดาวซิ่งนะครับก็มาทักทายกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวเล็กตัวน้อยนะครับนู่นนะครับนอนหลับอยู่นะครับนู่นนะครับ นอนหลับอยู่นู่นเลยนะครับ ลักกี้ยังไม่เห็นตัวเล็กเลยนะครับเนาะ ถ้าเห็นตัวเล็กตัวน้อยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็คงได้เห็นจะไปทักทายนะครับ ปกติถ้าเห็นตัวเล็กนี้ลักกี้จะเข้าไปกอดเลยนะครับแต่ว่า ติดอยู่ที่ว่ามีกรงขังไว้นะครับก็เข้าไปไม่ได้นะครับต้อง ป้องกันอันตรายไว้ด้วยนะครับเนาะกลัวน้องจะวิ่งออกมาลอดออกมาอีกนะครับเนาะก็ยากอีกนะครับ เป็นไงเจอเพื่อนๆนะครับ รุ่นแม่นะครับ <laughs> เหมือนกับแม่ของตัวเองหรือเปล่าลักกี้ มันน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับรักนะครับรักนะครับคุณยายบัวลอยนี่ก็กับลักกี้ก็เคยอยู่ด้วยกัน นานแล้วเนาะ ว่าจะไปทักทายตัวน้อยๆหน่อยนะครับลักกี้นะครับ ยังไม่เห็นตัวน้อยหรือไงนะครับเนาะ มาคุณยายลักกี้นะครับยายบัวลอยกับลักกี้นะครับดูนะครับ <laughs> คุณยายวันนี้นะครับแต่งตัวใส่มงกุฎซะสวยงามเลยเนาะ ง่วงนอนหรือยังคุณยาย ยังไม่ง่วงนะครับยังไม่ง่วงนะครับ แต่ดูตัวเล็กอยู่ทางนู้นนะครับ นอนหลับแล้วนะครับนู่นนะครับ นอนหลับแล้วนะครับนู่นนะครับ ตัวเล็กนะครับทางนู้นนะครับเนาะ นู่นน้องตัวเล็กนะครับ หลับแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับนู่นนะครับ น้องหลับแล้วตอนนี้นะครับนู่น อันนี้แม่ละอองดาวนะครับนี่ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับ <laughs> ควานไม่อยู่นะเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับเนาะก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ แต่ลักกี้นะครับคุณยายนะครับก็ใกล้ได้ดีนะครับ อยู่ด้วยกันได้เลยนะครับ มา อ๋อทักทายคุณยายหน่อย ทักทายคุณยายหน่อยนะครับเนาะ วันนี้ไม่ได้เดินเข้าป่านะครับ มาหาคุณยายนะครับ มากินหญ้าอยู่ที่นี่ด้วยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe น้องลักกี้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของน้องนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะชมคลิปต่อๆไปเรื่อยนะครับเนาะขอบคุณมากครับ